โย่สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม TAEJK.TV นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Bubble Gum Simulator กันนะครับ ซึ่งบอกกันเลยนะครับว่าเกมนี้นะฮะ อัปเดตใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็นครั้งที่ 9 แล้ว โอ้ อัปเดตบ่อยมากเลยสำหรับ Bubble Gum เนี่ยผมนี่ มาเล่นทีไรก็อัปเดตทุกทีเลย <laughs> ก็ช่วงนี้นะครับน้องๆเห็นผมลงคลิปน้อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมติดสอบเนาะแล้วก็เริ่มทำโปรเจกต์ที่จะจบแล้วนะฮะพี่ก็จะเรียนจบแล้วครับน้องๆ เย้อีกแค่เทอมเดียวนะฮะ อีกเทอมครึ่งดิ อีกครึ่งเทอม <laughs> นะเดี๋ยวก็จบแล้วก็จะมีเวลาเล่นเกมเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีเวลาทำงานนะครับผม โอเคเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ร่างกายอ่อนแอหวัดกินทุกวันเลยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะดูดิเริ่มเป็นหวัดอีกแล้วพอคุยเยอะๆก็จะเป็นหวัดนะเฮ้ยนี่ไง โอ้โห100 candy เปิดตัวนะครับผม คือ map เก่าผมยังเปิดตัวไม่เสร็จเลย map ใหม่มาอีกแล้วให้เปิดตัวอีกแล้วโอ้ยงานหยาบจริงๆเลย ไปรีบขึ้นไปข้างบนดีกว่าใครที่เล่นอยู่นะครับแนะนำให้มาเล่นต่อนะ map นี้แม่งโคตรคุ้มอ่ะเป็น map ที่กล้าลงทุนนะ ผมพูดเลยว่ามันเป็น map ที่แบบทีมงานเขาอัปเดตบ่อยแล้วก็เรากล้าลงทุนกับมันเนี่ย ก็โอเคมากเลยสำหรับ map นี้ เฮ้ยโจเพราะว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวบางทีผมเห็นเขาขายกันตัวเป็นร้อยเลยโคตรแพง นะผมก็อยากได้นะแต่แม่งแบบ ไม่มีตังค์ซื้อครับช่วงนี้ผมจนมากเลยครับน้องๆผมเนี่ยพยายามกินเกลือแล้วเนี่ยเพราะว่าเล่นเกมจนได้เกลือมา <laughs> โอ้ยอย่าชน หลบก่อน เฮ้ยเพลงอะไรวะ ตึงดึงตึงดึงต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 ึงคุ้นๆนะ เฮ้ยมันเหมือนเพลงไทยเลยอะ เหมือนเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งนะใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันน้องๆก็คอมเมนต์บอกนะพี่มันเหมือนเพลงนู้นเพลงนี้อะไรก็ได้ ใครมี trick ดีๆก็คอมเมนต์บอกเหมือนกันนะคุยกันได้นะในคอมเมนต์อยากนั่งคุยด้วยนะครับผม โอ้ยไปไม่ถึง โอเคตอนนี้เรามาประตูที่3กันแล้วข้างบนนี้เองแป๊บเดียวข้างบนเป็นสีแดงว่ะสวยดีสวยดี เอาเว้ยขึ้นโชว์น้องเขาหน่อย อ๋อ ดูครับ ไม่ได้เทพแต่โคตรเก่ง นะหาทำมุมบ้านเลยทำเลในการโดดก่อน ชวับเพื่อไม่ให้มันติดบักนะ โอเค ไปเรื่อยๆ ทะลุเกาะนี้ไม่ถึงว่ะจอดตรงนี้ก่อน <laughs> ถึงอีกเกาะแล้วแต่มันไม่ถึงข้างบน เรียบร้อยตรงนี้ก็มี เป็นกล่องสมบัติหรือว่ารีไววะเป็นรีไวปะแลกเงินแน่เลย โอ๊ย เดี๋ยวอ๋อผมกดเข้าประตูเหรอ ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมโดนอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ สวัสดีจ้า 400M 400M ต่อ1 candy อ่ะแลกเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้lovely candy yeah you man in your lovely candy in a much and me I away to go the earth but I need a gem ดิวจะดิวไหม2 ต่อ 1ไปต่อนะเราจะไปฟังมันโอเคชัวร์ เราจะได้ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย 40 แคนเอ้ย40 ล้าน candy ต่อ 400 ล้าน gem นะครับผมก็ดิวแล้วกันนะ โอเคมันแลกได้ทีละ400 ล้านว่ะ โถเอ้ยเงินเราแบบมหาศาลแต่แลกได้แค่นี้เองเหรอ มาดูว่าอีกกี่ชั่วโมงเราจะแลกได้อีก2 ชั่วโมงนะครับถึงจะแลกได้อีกรอบนึง ก็ไม่นานนะเดี๋ยวเราเปิดประตูให้ครบก่อนแล้วกันตอนนี้ คือผมว่า map เก่ามันอาจจะยังไม่หายเว้ยมันจะมีประตูตามเกาะเนี่ยซึ่งผมไม่ได้สังเกตเลย นะเพราะว่าผมเคยถามน้องๆในคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือน้องๆบอกพี่มันมีประตูไปอยู่พี่แต่พี่ไม่ได้ดูอะพี่อะไรประมาณนี้นะครับขอโทษด้วยน้องๆพี่ขอโทษด้วยสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาด โอเคมาแล้วเรามาลุ้นเดี๋ยวเรามาลุ้นสัตว์เลี้ยงกันต่อเนี่ย พอเปิดประตูเสร็จไปลุ้นสัตว์เลี้ยงต่อเลยว่าได้อะไรบ้างนะอยากรู้เหมือนกัน map ใหม่มันต้องมีอะไรใหม่ๆ Exclusive Legendary อะไรประมาณนี้นะฮะ ระดับผมมันต้อง Legendary เพราะผมเก่งมาก <laughs> เล่นเกมไหนก็เก่งอ่ะ ไม่ทำไงได้วะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ถึง นี่หลบตรงนี้ก่อน ไปอีก วับ ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็โดดตรงนี้ก่อนนะไม่ต้องรีบนะถ้ารีบคือมันตกเว้ยเราไม่ต้องไปรีบเนี่ยเราอ้อมมาแล้วก็เข้าตรงนี้เว้ย แล้วก็ขึ้นไปต่อโหแม่งไม่มีสัตว์เลี้ยง candy แม่งคูณน้อยมากครับคูณที15ดูดิกล่องใหญ่30บ้าไปแล้วแล้วเมื่อไหร่จะรวยวะ ใช่ไหม ไม่ถึงถ้าไม่ถึงเราต้องหาที่จอดก่อนที่จอดของเราคือตรงไหนดีวะชิบหายแล้วกูลงยาวเลย ไปแล้วครับโอ้โหเจ็บหนัก โคตรเจ็บ ไม่ถึง ผมว่าเราต้องค่อยๆโดดขึ้นแล้วครับผมขอใช้เวลาในการโดดสักครู่หนึ่งนะ โอ้เสียใจว่าตกได้ไงไม่รู้ครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะน้องๆอย่ากดพี่นะถ้าพี่ตกอ่ะ พี่แค่แบบไม่ได้ตั้งใจตกครับแต่มันตกเองจริงๆนะ จริงๆนะเนี่ยไม่ได้โกหก จริงๆส่วน Lucky Block โปเกมอนหรือว่า Lucky Block ทั่วไปนะผมจะกลับมาเล่นแล้วนะครับปีนี้เราจะจัดเต็ม Lucky Block 2019 เนี่ย อุ้ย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 โอ้โห Lucky Block 2019 นี้พูดเลยว่า สุดๆ very cool เนี่ย จัดไปนะเดี๋ยวผมกำลังจะหาคู่ที่มาเล่นด้วยนะอาจจะเชิญพี่ไว้พี่บีนะครับมาเล่น Lucky Block กันนะผม ซึ่งบอกเลยว่า Lucky Block ผมนั้นไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนนะ ผมจะไม่เปิดแบบมาสู้กันโง่ๆนะฮะผมจะเอามานู่นเลยฮะ Lucky Block vs เนี่ย เดี๋ยวมัวโมตกเลย มัวโมฮะเดินถึงก็ตก วับ นี่นะ Lucky Block Minecraft ผมอยากกลับไปเล่น Minecraft มากๆเลยครับน้องๆทำไงดีวะเข้าเกม Minecraft แล้วแบบรู้สึกไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแต่ก็อยากเล่นอ่ะเข้าใจความหมายไหม ความรู้สึกนี้ท่านได้แต่ไหนมางงเลยจ้า เอ้ยอย่าติดหัวโมงโอเค โอ้เกาะสุดท้ายแม่งขึ้นยากจังวะ ชึบอ้าวตกอีกแล้วโอ้โหจอดตรงนี้ก่อนเลย ขึ้นไปอีกโอเคไปจอดด้านโน้นถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงอีกแล้วตรงนี้ต่อฮะ ถึงดิ จะไม่ถึงได้ไงระดับ professional มาโดดทั้งที ตรงนี้ต่อเลยฮะ ไม่ถึงว่ะ ไม่เงยมันเริ่มขึ้นยากแล้วอ่ะดูดิ ตรงนี้ไม่น่าถึงอะน่าจะได้จอดแค่ตรงนี้ ได้จอดแค่ตรงนี้แหละที่เดิมฮะ <laughs> จอดที่เดิมก่อนนะตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนใจเย็นเราต้องใจเย็นๆนะ ผมจะไปจอดก้อนนู้น ซึ่งไม่ได้แน่นอน ชิบหายแล้วลงก้อนนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหแม่งขึ้นยากเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของเรื่อยๆเลยว่ะใครที่ขึ้นแบบรอบเดียวได้นี่โคตรเก่งอ่ะผมพูดเลยน้องๆคนไหนที่ทำได้แม่งเก่งมาก ผมนี่ยอมรับในความเก่งน้องๆเลยฮะ พี่ต้องค่อยๆโดดไปทีละนิดว่ะแล้วก็ไดโนเสาร์ของพี่เนี่ยไอสัตว์เลี้ยงพี่แม่งโคตรบางเลย บางมาก บางมากเลย ตรงนี้ต่อ ใครที่อยู่ภาคใต้นะครับช่วงนี้ผมขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะครับสำหรับคลื่นปลาบึกเนี่ย ผมได้ดูข่าวทุกวันเลยนะเกี่ยวกับภาคใต้ก็คือแบบแม่งแบบลมแม่งแรงจริงนะ รอบ30 ปีของประเทศไทยเลย ก็ขอทุกคนนั้นปลอดภัยนะครับใครที่อยู่ภาคใต้เนาะ มีข่าวอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะหรือว่าทักเฟซหรือว่าทักแฟนเพจมานะว่าบ้านเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะฮะเป็นห่วงนะทุกคนเลย นะครับผมใครที่อยู่ภาคใต้นะ หรือว่าบ้านใครนะอยู่ภาคเหนือแล้วแบบที่เที่ยวเด็ดๆหรืออยากชวนพี่ไปก็บอกพี่ได้นะครับทุกคน นะพี่ก็อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดเหมือนกัน โอเคนะครับเรามาถึงข้างบนแล้วเราจะไม่เก็บกล่องนะเราจะไปเปิดสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะ นี่คือเทคนิคการเล่นคือเราไปเปิดตัวที่ได้ตัวคูณเยอะๆก่อนนะแล้วค่อยแบบมาเก็บกล่องนะไม่งั้นเราเปิดไปแม่งได้ตัวกากๆอะไรประมาณนี้เปิดทีตัว200,000เลยนะครับผม แล epic 1% ถือว่าเยอะกว่ากล่องเก่ามากกดตัว R เปิดที3ตัวนี่คืออะไรเนี่ย กระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆเฮ้ยได้ตัวแรงมาแล้วว่ะ ได้ง่ายกว่าที่คิด <laughs> ได้ง่ายกว่าที่คิดด้วยเนี่ย โอเคเปิดไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย epic ก็มาว่ะ epic มาแล้วครับโอ้โหง่ายเกิน เฮ้ยรอบนี้เหมือนมันปรับความง่ายอะ เดี๋ยวผมได้ epic ไปแล้ว1ตัวเนี่ย อ้าวอย่างนี้ก็หวานหมูสิจ้า โอเคฮะพอพูดว่าง่ายก็ไม่มาอีกเลยครับผม ไม่มาอีกเลย มาไหมเนี่ยโอ้โหมาสักหน่อยเถอะพี่ มาอีกสักตัวอีกสักตัว มาแต่แล้วว่ะ มันต้องมาสิ epic อะ ปัง epic ยังไม่มาอีก ถ้าผมว่าเปิด35ล้านอาจจะได้ตัวดีๆเลยนะเชื่อผมไหมผมเชื่อในดวงตัวเองด้วยคนเราจะเปิดอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีดวงก่อนน้องๆต้องศรัทธาคำว่าดวงนะครับดวงดอวงอดวงนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆของสุดๆดวงแล้ว นะดูเลยดูเลยดวงมาแน่นอน วันนี้มันเป็นวันของผมฮะที่ผมจะได้ Legendary เดี๋ยวรอเสียงที่ดีๆก่อนต้องยืนบริเวณตรงหัวจีนะ ยืนดีๆเวลาเรายืนเนี่ยมันเป็นฮวงจุ้ยเว้ยดูฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยบ้าอะไรฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยตรงเนี้ย ยืนให้มันได้แนวเดียวกับผมอย่างเงี้ยเว้ยเหยียบเหมือนเหยียบป้ายอะลบหลู่นิดนึงเนี่ยเหยียบป้ายไป <laughs> โคตรมั่ว โอเคเดี๋ยวเราผสมตัวสีชมพูให้เป็นเมกก่อนอุ้ยนี่มันมีบอกด้วยว่ามันมีกี่ตัวเนี่ย นี่สามารถ make up ได้นี่ได้อีกรอบนึง วันนี้8อยู่ นี่9โอเคเปิดต่อได้แล้วมั้งเนี่ย อันนี้มี14โอเค make up นี่มี11 make up make up make up โอเคเปิดต่อได้โว้ย แต่พวกนี้มันเปิดต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวสีทองมันเป็น shiny นะ shiny คล้ายๆ shiny แหละเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ เล่นมุกเล่นมุกอย่าขำนะอย่าขำขอร้องว่าอย่าขำ ช่องนี้ไม่ค่อยฮาเนี่ยแต่ <laughs> คนตีน นะครับผมโอเคเปิดกันต่อเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ตัว Legendary นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่ามันได้แน่นอนนะ เต้ผู้มากับดวงรู้จักเปล่า ถ้าไม่รู้จักต้องไปทำความรู้จักก่อนนะสำหรับใครที่มาดูใหม่แล้วไม่รู้จักผมนะผมคือ TAEJK.TV ที่ทำให้คุณดูดีวันนั้นที่คุณได้อยากดูเนี่ย จะพูดเร็วทำไมวะเนี่ยพูดเร็วแล้วรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะช่องผมเป็นช่องที่บ่นเยอะที่สุดนะครับผมเคยสังเกตช่องอื่นๆมาแล้วคือไม่มีใครบ่นเท่าผมมาก่อนเลยนะครับผม <laughs> เฮ้ยไอ้บ้าแม่งไม่มาสักทีเดี๋ยว epic มาตัวเดียวนี่ไม่ใช่ละ epic อีกตัวต้องมาแล้วแหละมาสิฮัลโหล มาให้ผมหน่อยเพราะว่าเราไปเหยียบป้ายฮวงจุ้ยไม่ดีนะอย่าไปเหยียบป้ายเราเคารพเนี่ยยืนดีๆยืนข้างล่างเนี่ย แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆฮะวิแลมา2ว่ะ เดี๋ยวตัวน่าจะเต็มเดี๋ยวผมขออนุญาตผสมพันธุ์มันก่อนนะ ตัวไหนที่มันซ้ำๆกันเยอะๆแล้วก็ผสมพันธุ์มันเลยนี่แน่ ตัวไหนที่มันเยอะๆอีกก็ขายทิ้งได้นะครับไม่ต้องไปเสียดายนะ คือมันเยอะ มันเยอะมากน้องๆไม่ต้องไปเสียดายหรอกพูดเลยกล้าพูดเลยว่าไม่ต้องไปเสียดายเนี่ย เดี๋ยวนะมันมีตัวอะไรวะ ครบแล้วโอเคเปิดต่อเปิดทีละ3ฟองเนี่ย เอก ปังไม่เฟี้ยวเลยมันต้องมาสิวะ ขอร้องล่ะพี่จ๋าฮัลโหล เห็นหน้าน้องชายคนนี้ไหมได้โปรดพัฒนามาซอมาเฮนี่คำมันคืออะไรวะพูดอะไรไปวะไม่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเหลือ25 ล้าน24 ล้านแล้วเนี่ย เฮ้ย เหมือนรอบละล้านเนี่ยเปิดรอบประมาณ800,000โอ้โหรอบละ800,000แต่ไม่ได้อะไรเลยวะ ดูดิ เฮ้ยเกินไปแล้วบางที ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้ว ยากเกินไปแล้วโอ้โห 0.01 โคตรยาก โห ผมว่าผมใส่ตัว ที่มีก่อนเลยแล้วกันเนี่ย epic อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผสมพันธุ์มันก่อน โหแม่งเปิดตั้งเยอะนะฮะแต่ไม่ได้ ใครที่เปิดสูตรดีๆ บอกด้วย ใครไม่คอมเมนต์บอกกักไว้จำไว้เลยงอน งอนแน่ๆ นะ ตัว epic ตัว rare นะผมเอาตัวธรรมดาออกก่อนนะ เอาตัวพวกนี้ออกนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่โลกเดิมแล้วเนาะ เราอยู่โลกแห่ง candy candy ที่เป็นลูกอมเนี่ย คราวนี้เราก็เป็นลูกอมเหมือนกันนี่หว่า ตัวไหนอีกวะที่เราใส่ เราใช้1 2 3 4 5นะ เอาตัวไหนออกดีวะ5ตอนนี้เราใส่5ตัวอยู่เลย เดี๋ยวเอาวิ candy อันนี้ limited time เหรอ limited อันนี้เป็นแบบ เดี๋ยวนะผมเอาตัวพิเศษผมก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้แม่งได้มาตั้งแต่แรกๆเลยจำได้ อันนี้โหมันทำไมแต่ตัวกากๆวะ แล้วตัวไหนที่ผมเปิดได้เมื่อกี้ นี่ปะ ไม่ใช่อ่ะ epic อยู่ไหนอ่ะ คือผมงงอ่ะหน้าตา epic มันหน้าตาแบบไหนแบบนี้หรือปะเออนี่ไง นี่ครับ epic ใส่เข้าไป อันนี้ไม่ได้บวกอะไรเลย อันนี้คริสต์มาสเนี่ยคริสต์มาสเราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ เราต้องใช้ candy นะ ซึ่ง candy ผมก็มีตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร shiny นะ แต่ก็มันไม่โหดอ่ะ นี่โหดปะเนี่ย นี่ก็ไม่โหดว่ะ อันนี้โหดอยู่นะ อันนี้โหดอยู่ อันนี้เราใส่ไปแล้ว เอาตัวนี้ใส่ต่อแล้วกัน ใส่ shiny ไปอีกตัวนึง แล้วเปิดต่อ ลุย let's go ต้องมา ต้องมาแล้วจริงๆ shiny ได้แต่ shiny ฮัลโหล ขอให้เป็นเจนี่ เจนี่ ไม่มาเว้ย เปิดได้ shiny ก็เยอะนะ แต่อยากได้ epic มากกว่าแล้วเนี่ย epic กัน legendary อ่ะ ฮัลโหล ตัว rare ก็มาเยอะเหมือนกัน แต่ตัว rare ไม่ค่อยโหดนะ ตัว rare ไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผมนะ เฉยๆมากเลยตัว rare legendary เนี่ยแหละโหดจริง แต่แม่งไม่มา โอ้โห สูตรไหนวะเนี่ย สูตรตีลังกากระโดดเปิด ได้เปล่า เฮ้ย สูตรนี้ป้ามกระโดด อู้ฟึบ เฮ้ย นี่ไง มันจะ bug ลอยฟ้า epic มา อ้าว เฮ้ย สูตรนี้เอาเรื่องว่ะ นี่ครับน้องๆ พี่ไม่อยากจะโม้เลยครับว่าสูตรนี้ได้จริงๆเนี่ย นี่ได้ epic มาเปล่า นี่ครับใส่เลย ยังไงล่ะ ดูใหม่ดูใหม่ คือระหว่างนี้ต้องกดเปิดไปด้วยแล้วก็กระโดดย้ำๆ spacebar นี่ครับ อ้าว ตัวที่3มาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย สูตรนี้ได้ผลว่ะ สูตรนี้ได้ผล เฮ้ย เอาไปคุยกับลูกหลานได้เลยนะครับน้องๆ น้องๆ ไปคุยกับน้องๆได้เลยอะ <laughs> งงไหมไปคุยกับน้องของน้องได้เลยว่าสูตรนี้แม่งได้ผลนะ ใครที่เล่น Roblox อยู่ ดูฮะ ดูแล้วจำนำไปใช้ครับ นี่ ได้มา3ตัวแล้ว อ่ะ ถ้าอีกรอบนึงถ้าเกิดมันได้จริงแปลว่าโคตรขลัง เฮ้ย แต่อันนี้มันตีลังกาออกไม่ทางหลังวะ ไม่ใช่ละส่วนนี้ผิดนะ ต้องเอาแบบเดิมต้องขึ้นข้างบนนะ ดูใหม่ดูใหม่ เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้ครับ อย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันกลับหลังมา นะนี่มันจะได้แค่ rare ครับผม มันจะได้แค่ rare เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ฮะ อย่างเงี้ยได้ epic แน่นอน ไม่ได้ผลแล้ว สูตรนี้ไม่ได้ผลแล้วคือมันทำได้วันละครั้งสองครั้งเท่านั้นเองครับผม นะลองใหม่ลองใหม่เผื่อมาเผื่อมา spacebar ย้ำๆอ๋อนี่มันเป็นสูตรได้ไอตัว rare นี่ว่ะเอาใหม่เอาใหม่อะ <laughs> คือเมื่อกี้เราเดินไงแล้วตำแหน่งมันฮวงจุ้ยมันไม่ค่อยดีต้องตรงนี้โอ้นี่ถอยหลังอะ legendary เปล่า โอ้โห ยัง ประมาณนี้ประมาณนี้ ฮึบ เฮ้ยแม่งให้ความหวังชัดๆมาให้ความหวังแล้วก็จากไปอย่างเงี้ยเอาใหม่เอาใหม่แล้วต้องออกไปนอกกรอบด้วย โอเคครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับมาเปิดให้ดูเนี่ยว่า มันมีอะไรบ้างนะสำหรับโลกใหม่เนี่ยเป็นโลก candy นะครับผม Candy Land เลยก็ว่าได้นะก็พยายามเก็บพวก candy ตรงนี้ไปด้วยนี่คูณแล้วไหมคูณ 1.6K แล้วซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ไปเอากล่องนะเพราะว่ามันยังคูณน้อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะนั่งเปิดแล้ว live stream เล่นต่อเลยนะครับผม พรุ่งนี้นะกับวันนี้นะครับวันนี้มี live stream ตอน1 ทุ่มนะครับอย่าลืมมาดูกันล่ะวันนี้เราจะ live stream วันพีซนะครับผมนะใครที่ดูคลิปนี้จบก็แปลว่าคุณรู้ว่าตอนนี้ผมกำลังสื่อสารกับคุณว่าตอนเย็นนี้ผมจะ live stream วันพีซนะครับผมฟาร์มนะไปฟาร์มสักหน่อยเอาฮาคมฮาคินะโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดไม่กดไลค์นะถ้าคุณไม่กดไลค์นะคุณจงจำไว้ว่าคุณกำลังจะติดศูนย์ติด F ติดรอรู้ตัวเปล่าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกหยอกบ๊ายบาย